ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass แล้วก็ โอเค คิว แอนด์ เอ กูทำเสียงแบบนี้ทำไมวะเนี่ย โอเคนะครับ ก็เป็น คิว แอนด์ เอ นะครับ ซึ่งไม่ได้ทำมาประมาณร้อยปี <laughs> ไม่ได้ทำนานมาก ก็เลยต้องทำบ้างนะครับ คิว แอนด์ เอ เนี่ย ไป อะไรคือจุดเปลี่ยน อ่า ให้พี่ต้องออกจากงานที่โรงพยาบาลมาเป็นยูทูบเบอร์ครับ ผมตอบไปแล้วนะครับ อันนี้ก็คือ มีคนตอบว่าเงินมันดีกว่า ไม่ ทุกวันนี้ไม่ใช่ <laughs> ทุกวันนี้ไม่ใช่แล้ว น้องอะตอมกด YouTube ใหม่มาแรงคิดว่าจะมีคอนเทนต์อื่นบ่อ้ายที่บ่แมน React เอ่อ ผมว่าผมก็ทำไปเยอะแล้วนะ ที่ไม่ใช่ React นะ คำถามกวน อันนี้ก็เกมนะ ยายกับกาแฟเหมือนกันตรงไหน ทำให้ตาแค่ <laughs> เออเขาขโมยรถถังมาถล่มเมืองยังกับ จี ที เอ อันนี้ก็ข่าวนะ ขโมยรถถังออกมา แล้วก็ขับเข้าไปถล่มเมืองซานดิเอโก ดูไปแล้วมันเหมือนกับเกม จี ที เอ ป่ะ มันก็ไม่ได้ react นะ หรือ หรือภาพจำทุกคนเนี่ย คือแค่เห็นหน้าผมเนี่ยมันคือ react คือปิงอ่ะใช่ป่ะ ผีไทยอะไรที่น้องๆกลัวมากที่สุด อันนี้ก็คือ อ่า ผมโพสต์ถามใน Facebook นะครับ ว่าน้องกลัวผีอะไรมาก อันนี้ก็ปิงใช่ป่ะ เมื่อต้องใช้สมองตอบคำถามที่ไม่มีสมอง อันนี้ก็เกมนะ ปิง ปิง ปิงเกมใช่ไหมอ่ะ ทำเรื่องเกี่ยวกับสัตว์ประหลาด ผีเปรตที่เข้าสิงคนได้ Country Road Creature อันนี้ก็ปิงพ่อใหญ่เทรเวอร์ใช่ป่ะ คือเอาเรื่องเล่ามาทำนี่คือ คือ คือปิงพ่อใหญ่เทรเวอร์เนาะ หนักสุดคือสยุมศักดิ์นะครับ
สยุมศักดิ์ไม่แคล้วดื่มไปสิบไม่หวั่นไหว เลยตั้งสิบสองยังไม่หยุดดื่มไปว่าตาดูหลับไหล สยุมศักดิ์ดีจริงๆ
ผมไม่คิดว่าจะมีคนที่คิดชื่อ character ชื่อสยุมศักดิ์นะครับ นอกจากผม <laughs> หรือมีคนอื่นคิดมาก่อน ผมคิดว่าโคตร original เลยนะ ยังมีคนบอกว่าผม โอเค ผมอาจจะก๊อปสยุมศักดิ์นะครับ อาจจะปิงสยุมศักดิ์ก็ได้ How to ให้คนติดตามหน่อยฮะ แถมพี่ฮะ
พี่ฮะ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 พี่มีขนฮามอยกี่เส้นฮะพี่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 ฮะ
เนี่ยมึงปิงเพลงเขา เอ่อ ให้คนติดตามเหรอ ผมไม่ได้กวนตีนนะ พูดตรงๆเลย ผมก็อยากรู้เหมือนกัน <laughs> ถ้าผมทำได้เนี่ย ผม ผมจะทำให้คนติดตามผมสักแบบวันละหมื่นไป วันละล้านเลยไป เออ พี่กวางเอ็นโซฟา มีเกมอะไรที่ยังหยิบมาเล่นบ่อยๆอีกบ้างครับ การผจญภัยครั้งใหม่ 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 และการผจญภัยครั้งใหม่ ก็รู้ๆกันอยู่นะครับ แต่แต่ผมก็ยังเล่น พี่คิดว่าจะไป collab นอกสถานที่กับช่อง YouTube อื่นไหมคะ เพราะอะไรอ๋อ คิดอยู่นะครับ ตอนนี้ผมอยู่พุทธิสงฆ์นะครับ มีอยู่ช่องหนึ่ง ที่เป็นยูทูบเบอร์แถวๆนี้ที่ผมรู้จักนะ อาจจะมีเยอะกว่านี้ก็ได้ ผมไม่รู้นะครับ อยากไป collab อยู่ด้วย น้องไว้ พี่จะทำคลิป cast เกมในอนาคตบ่อยๆอีกไหมคะ แล้วแต่นะครับ อันนี้ก็คือ แล้วแต่เกมที่ ถูกจริตน้องด้วย แล้วก็ผมชอบด้วยนะครับ เด็กชายกิติพันธ์จะกลับมาเล่านิทานอีกบ้างไหม ฮึม ถ้า react มันไปไม่รอดจริงๆอ่ะเดี๋ยวเรื่องเรื่องก็รู้สึกว่าทุกทุกวันนี้ก็จะไม่รอดแล้วนะ เล่าก็ได้นะครับ ผมก็ชอบ แต่ถ้าว่าเรื่องที่ผมชอบแล้วเล่าไปเนี่ยมันก็ น่าจะหมดแล้วอ่ะ ผมต้องค้นหาต่อไปนะครับว่า เรื่องที่ผมชอบ นิทานที่ผมชอบเนี่ย มันจะมีเรื่องอื่นอีกหรือเปล่า แต่ถ้าอยากให้เล่านะ เล่าได้ พี่จะทำคลิปเกี่ยวกับหม้อทอดไร้น้ำมันใช่ไหม <laughs> จะให้ผมเอาอะไรยัดหม้อทอดอีกนะ ล่าสุดผมเอาแตงโมยัดไปแล้วนะ แต่ล่าสุดนี้ก็ ปีสองปีแล้วนะ มันมีอะไรเอายัดได้อีกอะเดี๋ยวแตงโมเอายัดไมโครเวฟนี่วะ แต่ถ้าแตงโมยัดหม้อทอดจะเป็นยังไงวะ ฮึมพี่มีคอนเทนต์อะไรแปลกๆไหมครับ อยากให้พี่จัดอันดับคอนเทนต์ที่ทำมาโอ้ ตะกี้ก็บ่นไปแล้วนะครับ เยอะอยู่ แต่ ไม่ว่าจะคอนเทนต์อะไร ผมก็โดนด่าว่าปิงอยู่ดี พี่คิดจะทำคอนเทนต์อื่นอีกไหม เพราะช่วงหลังๆมันซ้ำซาก โอเค อะไรอีกอะอยากให้ทำอะไรอะนะถ้าผมชอบเนี่ย แล้วท่านผู้ชมชอบด้วย ก็โอเคได้ พี่อายุเท่าไหร่ น่าจะสามหกนะ ผมไม่ได้นับอายุตัวเองอ่า หกหกแปดสามอ่ะประมาณนั้นสามหกน้องสมหวังผมอายุสิบเจ็ดครับ ขอบคุณครับ น้องมาร์คพี่อายุเท่าไหร่ต่อไปแล้ว พี่จะกลับมาเล่น Minecraft อีกตอนไหนครับปลอถ้ากลับมาอยากให้ให้พี่เล่น mod ผีครับ เช่น เอ่อ The Broken Script หรือว่า Inside the System อืม มันก็ตอบยากแฮะ ส่วนตัวผมอะผมชอบอยู่แล้วนะครับ mod ผี mod อะไรแบบหลอนๆแบบนี้ แต่ถ้าว่า ลูกผมชอบดูอะ แล้วถ้าผมเล่น Broken Script เนี่ยครับ ลูกผมอาจจะ โดน jump scare หน้าทีวี แล้วแบบ เอ๊ะป๊าป๊าทำอะไรวะ พี่ครับสมัยพี่เรียนรอดอพี่สอบติดเป็นตัวสำรองหรือตัวจริงครับ จริง ตัวจริงตัวจริง อ่าสอบรอดอนี่มันก็มีไม่รู้สิผมอาจจะจำผิดกับสอบนายร้อยนะ เพราะว่าผมเคยไปสอบนายร้อยนะครับแล้วก็ ฮ่าฮ่าผมไม่ผ่าน <laughs> ไม่งั้นผมอาจจะเป็นนายร้อยไปแล้วก็ได้ แต่รอดอนี่ผ่านนะครับฉลุยตัวจริงนั่นแหละขอสามอันดับมีมที่พี่รู้สึกไม่ชอบมันที่สุดหน่อยครับ รู้ๆกันอยู่แล้วใช่ไหมมีมเลย แล้วก็อีกอันหนึ่ง ถึงผมไม่ชอบนะครับแต่บางบางครั้งมันก็ฮาจริงๆอ่ะกับมีม
Tung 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 sahur.
ส่วนอันดับสามเหรออืม ไม่รู้สิ ผมไม่ชอบแค่สองอันนี้อะมั้ง แต่คนดูชอบ คนดูชอบเวลาผมหงุดหงิดอ่ะผมก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันถ้าพี่เป็นนายกพี่จะทำอะไรครับ ไม่มีความคิดเลยฮะ ผมไม่ใช่พี่โนสอุดมเนี่ย ผมไม่รู้เหมือนกันพี่จะเล่นเกม Roblox ไหมครับโอ้ มีหลายเกมอยู่นี่ครับที่คิดว่า อยากไปลองเล่นดู The Pressure แล้วแล้วใน Roblox เขียนว่าอะไรว่าความกดดันเหรอ แล้วก็อีกหลายเกมอยู่นะทำหม้อทอดไร้น้ำมัน น้องเป็นอะไรกับหม้อทอดมากไหมเนี่ยไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน นี่จะมาแนวคำถามกวนๆเหรอหรือยังไงคำถามครับสรุปพี่เกิดที่ชัยภูมิหรือบุรีรัมย์ครับเพราะถ้าเกิดชัยภูมิเฮาคนบ้านเดียวกันครับอ้ายอ๋อ ยาว จะให้เล่านี่ยาวนะครับแต่อะสั้นๆผมเกิดบุรีรัมย์นะครับ แล้วผมไปโตชัยภูมิ อ่ะประมาณนั้น พี่ฟิล์มจะกลับมาเล่นไหมครับอ่ะโอเคตอบไปแล้วพี่จะกลับมาเล่นเกมอินเทอร์เน็ตคาฟคาเฟ่ไหมครับโอ้ น่าสนใจอยู่นะถ้าน้องๆชอบนะพี่คิดยังไงกับดราม่าต่างๆนานาที่ผ่านมาแล้วและตอนนี้กำลังโดนขุดขึ้นมาอีกทำให้ เอฟ ซี เก่าๆของพี่หรือจากช่องอื่นที่ยังคอยตอบโต้กันในเรื่องนี้และพี่มีโอกาสที่จะเปลี่ยนหรือสร้างคอนเทนต์ใหม่ๆหรือไม่ก็คอนเทนต์เก่าๆที่คนดูชอบกันเช่นเบลอแต่เช้าเรื่องช่างน่าอายที่สุดอ่าบลาบลาบลาขอบคุณครับสู้ๆครับพี่ เอฟ ซี ติดตามมาสิบปีและจะต่ออีกยาวๆอ๋อ ผมตอบไปแล้วนะครับ ในตอนนี้ผมจะทำคอนเทนต์อะไรก็ช่างผมก็โดนด่าอยู่ดีนะครับผมก็เป็นปลิงอยู่ดี ผมก็ไม่ได้ว่าเลยนะมันเป็นกระแสสังคมเบลอแต่เช้าใช่ปะ เราถามความคิดเห็นของน้องๆมาใช่ไหมแล้วเอาคอมเมนต์มาฮ่าฮ่า มึงอะปิงคนดูเรื่องมันช่างน่าอายใช่ปะเราก็ถามเหมือนเดิมนี่ครับไม่งั้นก็ไปหามาจากในอินเทอร์เน็ตฮ่าฮ่า มึงปิงอินเทอร์เน็ต แต่ น่าสนใจอยู่นะเดี๋ยวผมจะลองโพสต์ถามลงไปดูนะครับอยากเห็นพี่แต่งหญิงผิดไหมคะผมเคยแต่งแล้ว มีโอกาสที่จะได้เห็นพี่ทำคอนเทนต์เก่าๆอีกบ้างไหมครับผมชอบคลิปเก่าๆของพี่มากทั้งป้ายฮาห้ามขำเล่าเรื่องบาบาบา ใช่ ถ้าผมทำนะครับ มึงปลิงอินเทอร์เน็ตพี่เอาเสียงหัวเราะแบบเก่ามาได้ไหมครับช่วงกวางตุ้งอะครับขำแบบขำขี้แตก นี่ผมขำเปลี่ยนไปเหรอเอาจริงนะผมสารภาพช่วงแรกๆที่ทำแล้วคนชอบนี่ครับผมเฟกเฟกขำเงี้ย สักสองปีแรกเองมั้ง ส่วนหลังๆมาเนี่ย อันไหนไม่ขำคือผมไม่ขำนะครับ แต่ในขำก็คือผมขำจริงๆแล้วไอ้กวางตุ้งเนี่ยผมขำจริงๆ เนื่องจากติดตามพี่มาตั้งแต่เด็กพี่คิดถึงและชอบคลิปไหนมากที่สุดคะ อืมน่าจะคลิปคลิปแจ้งเกิดของผมเลยนะ สิบอันดับมั้ง อันนี้ก็ชอบอยู่นะสิบอันดับเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นในแม่น้ำแต่ ไม่ใช่คลิปแจ้งเกิดฮะคลิปแจ้งเกิดมันต้องน่าจะเป็นสิบอันดับพลาดอย่างแรงตอนถ่ายทอดสดนะครับ ซึ่งมันเป็นคลิปจัดอันดับอะแต่เชื่อป่ะ เคยมีคนด่าผม ปิง ทำไมพี่ถึงเลือกทำ YouTube ครับอ๋อ ก็เป็นอาชีพนี่ครับเป็นอาชีพของผมแล้วตอนนี้ บ้านพี่ยังมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นอยู่ไหมครับอย่างที่ไฟมันเปิดปิดเองเอา ตอนมาเอา ตอนมาอยู่บ้านบุรีรัมย์เนี่ยไม่ค่อยมีในบ้านนะไม่ค่อยมีซึ่งเราจะรู้กันอยู่แล้วว่าไฟมันดับเพราะว่า ประเทศ ประเทศไทยสงฆ์นะครับ มันดับเองอยู่แล้วคือคือดับทั้งบ้านทั้งเมืองอ่ะไม่ใช่เหตุการณ์แบบว่าเอ่อเหนือธรรมชาติอะไรแบบนี้แต่ถ้าจะให้เล่านี้อาจจะเป็นคลิปแยกนะครับ ผมเดินออกไปสำรวจนอกบ้านนะครับก่อนจะเข้าบ้านอะไรแบบนี้ ไฟอยู่ตรงรั้วหน้าบ้านนะครับรั้วเลยนะไกลเลยประมาณร้อยเมตร ถึงเปล่าวะ ก็ไกลอ่ะมันก็เปิดอยู่นะครับแล้วมีเหมือนอะไร อยู่ตรงรั้วแล้วรั้วมันเป็นซี่ๆแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็มีเนี่ย เนี่ยอยู่หลังซี่ๆ แบบนี้ ผมก็เลยจะเดินไปดูนะครับ อย่างกับหนังผี ไฟแม่งดับ อ่าโอเค ไฟตกอีกหรือเปล่าวะ อ่ะไม่เป็นไร มีเสียงปงปงเป้งเป้งปงปงเป้งเป้งจากข้างบ้านนี้ครับไปดู โอ้โหแล้วภาพมันอย่างน่ากลัว อ่ะถ้าว่างเดี๋ยวผมจะไปถ่ายมาให้ดูนะครับมันเหมือนเด็ก ยืนอยู่อ่ะ แล้วก็ คอแม่งยาวๆแล้วไฟมันสะท้อนจากถนน ถนนทางยกระดับเนี่ยครับแล้วมัน มันดูเหมือนเป็ดแล้วไฟมันดูโป้งโป้งเป้งเป้งอ่ะ แล้วผม ขากลับก็เลยจะกลับนะครับเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านมันก็จะมองไปดูที่ประตูหน้าบ้าน ไฟติด แล้วอีเงานั่นหาย โอ้ยอ่ะอ่ะเดี๋ยวเอาเอาไว้ไว้ part ต่อไปแล้วกันรายได้แต่ละคลิปพี่ได้เท่าไหร่ครับ เขาไม่ให้พูดนะเอาตรงๆ แต่ แทบจะไม่ได้ ผมพูดแค่นั้นก็พอแล้วกัน ไม่ได้มั้ง ก็อย่างที่น้องบอกแหละด้วยกฎ YouTube อะไรแบบนี้ พี่คิดว่าจะทำรายการความบาปบาปในวัยเด็กอีกไหมครับ คนเราแม่งจะบาปได้ทุกคนแล้วก็จะมีเรื่องบาปทุกวันเลยหรือเปล่า <laughs> อ่าผมล้อเล่นอ่ะเดี๋ยวลองโพสต์ดูเผื่อมีคนเอ่อมาคอมเมนต์โอ้ย ปิงคนดู มีให้เลือกสองปุ่มครับปุ่มปุ่มแรกกดแล้วได้หนึ่งล้าน ถ้ากดอีกปุ่มหนึ่งมีโอกาสห้าสิบ ห้าสิบที่จะได้ร้อยล้านพี่จะกดปุ่มไหนได้ปุ่มเดียว ผมกดปุ่มห้าสิบ ห้าสิบ เพราะยังไงก็ ได้ก็ไม่เป็นไรได้ก็ดีพี่เคยให้ลูกดู Analog Horror ไหม <laughs> ผมไม่เคยให้ดูนะครับแต่มันเดินเข้ามาดูเองพี่คิดยังไงกับกฎใหม่ของ YouTube ถ้ากฎใหม่ของ YouTube ใช้งานจริงพี่คิดว่าจะเปลี่ยนไปทำคอนเทนต์แนวไหนดี ผมทำหลายคอนเทนต์ แต่ทุกอย่างผมก็จะโดนด่าว่า อยากให้พี่ไปวาดวาดรูปอ่ากับพวกพี่ฟาร์มได้ไหมครับอืม อันนี้ไม่ได้ติดต่อกันนานแล้วแฮะ ตั้งแต่สมัยนู่นสมัยตอนที่ผมโดนโดนมาม่าเรื่อง อ่า แต่ ล่าสุดผมติดต่อ Afterword อยู่นะ ก็คุยกันว่าเดี๋ยวพี่เอาพี่จะลองเอาคลิปแกมา react นะอะไรแบบนี้ Afterword ว่ะ โอเคพี่แต่คนไม่รู้นะครับมึง ไม่มีอะไรหรอกแค่ไม่ได้ดูช่องพี่มาหลายเดือนพ่อดองไว้แหละ คิดถึงพอดีเลยอยากออกคลิปด้วยจุ๊บจุ๊บ โอเคพี่คิดว่าจะไป collab กับช่องอื่นไหมครับตอบไปแล้วนะ พี่คิดว่า Analog Horror อันไหนน่ากลัวที่สุดอ๋อ ถ้าช่วงนี้ก็น่าจะเป็นวิต้าคานิตนะ เพราะว่ามัน โอ้ย เดี๋ยวมันได้แยกคลิปอีกอะ <laughs> ถ้าถ้าพูดถึงความน่ากลัวของอนาล็อกอะ มีน้องถามว่า มีเรื่องแปลกๆใช่ไหม ตะกี้เกิดขึ้นแล้ว อยากให้เอารายการเก่าๆเช่นรบกวนตัดต่อภาพนี้หน่อยห้ามขำจงขำแหกปากแล้วตัดจบกลับมาได้ไหมครับดูแล้วคิดถึงเมื่อก่อนแล้วมี collab กับช่องอื่นอีกไหม collab กับช่องอื่นต่อไปแล้วนะครับส่วน อืม มันก็ได้แหละแต่เชื่อป่ะผมก็โดนด่าอีกว่า อ่าที่เหลือก็น่าจะ ซ้ำกันหมดแล้วนะครับก็คือคำถามแนวเดิมๆชื่อพี่ Zhevass ได้มาจากไหนครับผมเคยพูดไปแล้วนะครับ โอเคนะครับก็สมควรกับเวลาแล้วผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ผมไม่ได้ตั้งใจที่จะแบบว่าประชดประชันอะไรใครๆนะก็คือ อ่ะ คิว แอนด์ เอ อ่ะก็ความรู้สึกผมผมก็ตอบตามนั้นแหละ ก็หวังว่าหลายๆคนนะครับที่ถามมาคงจะได้คำตอบ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่ part หน้าบาย สวัสดีครับเย้